ผมบอกแล้วว่าผมจะทำตามสัญญา
โอ้
ขอเวลาอีกไม่ นาน เขาก็ยังทิ้ง
ใครโยนมาวะเนี่ย
ผมอ่ะ
นี่นายหยุดเดี๋ยวนี้เลยนาย
โอ๊ยจับแล้วเว้ยใครวะ
ฉันเองอะ โทษทีไม่คิดว่าจะแม่น
นี่เธอโยนขวดใส่หัวฉันทำไม
ฉันต้องถามนายมากกว่าปะว่านายเนี่ยเป็นบ้าอะไรมาโยนของใส่ที่นอนฉันแบบนี้เนี่ย
ที่นอน
เออบ้าซะเองอะ
บ้าน บ้าปะเนี่ยนี่ที่ทิ้งขยะเว้ย
อุ๊ยอุ๊ย อุ๊ย เฮ้ย ชุดนี้สวยมากเลยอะ นายไม่เอาเหรอแล้วจะขอนะเอ้ยชุดนี้มันเหมาะกับฉันมากเลยนาย
ดูไปผู้หญิงคนนี้หน้าตาน่ารักดีนะเนี่ย ถ้าจับอาบน้ำแต่งตัวหน่อยต้องออกมาดูดีแน่เลย
สวยจังเลยอะ
นี่เธอ สนใจรับงานปะ
ไอ้โรคจิต ถึงฉันจะเป็นขอทานเนี่ยแต่ฉันก็ไม่ใช่ผู้หญิงอย่างว่านะ
เอ้ยเดี๋ยวไม่ใช่ฉันหมายถึงว่า เธอสนใจทำงานปะ
ฮะ
ฉันจ้างอะ100,000
งานอะไร
เป็นแฟนฉันประชดแฟนเก่า1 วัน
นี่นายถึงฉันจะจนเนี่ยแต่ฉันก็ไม่ใช่คนเห็นแก่เงินนะ แต่จะว่าไปฉันดันเป็นขอทานที่จิตใจดีด้วยสิ งั้นฉันจะช่วยนายก็แล้วกัน100,000
10,000ทำเสร็จเขาไม่เอาอีก 99,000
เยี่ยม หล่อแต่เหลี่ยม ก็ได้ นาย
สวยจัง
โอ้ย ชุดนี้เนี่ยทำไมมันใส่แล้วมันทรมานขนาดนี้อ่ะฉันไม่คิดเลยนะว่าชุดสวยๆใส่แล้วมันจะคันขนาดนี้อ่ะ
หมดกันความสวย
น่าใส่เลย
ไม่น่าชมเลย
นายแล้วเป็นแฟนนายเนี่ยฉันต้องทำไงบ้างอ่ะ
ก่อนอื่นเลยนะ ต้องทำตัว ให้ปกติก่อน ปกติ เอางี้ เธอก็ตามน้ำฉันไปแล้วกันฉันอยากรู้อะ ที่แฟนเก่าฉันเลิกกับฉันเพราะว่าหมดรักหรือว่าอะไรกันแน่
อ๋อ นายก็เลยจะทำให้แฟนเก่านายหึงเหรอ แล้วเขาจะหึงนายเหรอ
ช่างเหอะไม่ใช่เรื่องของเธอ จะเอาปะ 99,000 อ่ะ
เอา
เอาก็ตามมา
นายรอด้วยดิ โอ๊ย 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 โอ๊ยนี่นายหยุดทำไมเนี่ย
เธอ ฉันว่าเรากลับกันเถอะ เดี๋ยวส่วนที่เหลือฉันจ่ายให้
เดี๋ยวก่อนสิ ถ้านายกลับตอนนี้เนี่ย นายก็จะไม่รู้ในสิ่งที่นายอยากรู้นะ
แค่นี้มันก็ชัดเจนแล้วปะ ฉันไม่อยากรู้แล้วอะ
ที่รัก มานี่เร็วมานี่เร็วนี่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  ที่ตรงนี้ว่างใช่ไหมคะ ขอนั่งด้วยคนนะคะ
เดี๋ยวนะ ฉันไม่ให้นั่ง นี่มันโต๊ะฉันกับแฟน
ไม่มีป้ายติดนะว่าห้ามนั่ง
นี่ต้นหลิว แฟนใหม่เหรอ ก้าวชุดฉันมาใส่ด้วย เตี้ยก็เตี้ย ใส่แล้วนี่ไม่เห็นจะสวยเลย
อ๋อ นี่อย่าบอกนะว่าชุดนี้ชุดเธออะถึงว่าทำไมมันใหญ่จังเลยอะใหญ่เหมือนกับตัวเธออย่างนี้
นี่ แล้วเธอล่ะ มานั่งอยู่กับใคร เลิกกันไปไม่กี่วันมีแฟนใหม่ไวจัง
ก็เหมือนนายนั่นแหละ ที่นายยังมีแฟนใหม่ไวเหมือนกันนี่
ก็จริง วิธี move on ที่ดีที่สุด คือการมีแฟนใหม่ที่ดีกว่าเดิม ใช่ไหมครับที่รัก
ได้มาเจอนายวันนี้ก็ดีละ ฉันจะขอเคลียร์ใจกับนายเป็นการส่วนตัวได้ไหม แฟนนายคงไม่ว่าอะไรหรอกมั้ง
ได้ แฟนฉันเข้าใจกว้างอยู่แล้ว ไปดิ
โหย รีบตอบแทนฉันเลยนะ ไม่ถงไม่ทำเลยสักคำ
ไวน์ที่สั่งได้แล้วค่ะ
คุณใจเย็นก่อน เข้าใจว่าหึงแต่ใจเย็นก่อน
สบายมากคุณ พี่คะ ขอไวน์ขวดหนึ่งค่ะ ไม่เมาหรอกคุณแค่นี้
นี่ต้นหลิว ไปหาผู้หญิงบ้านนอกที่ไหนมาหลอกฉันอะ
คนนั้นน่ะแฟนฉันจริงๆ ทำไมอ่ะ ถามเธอเองดีกว่า ไปได้เสียนั้นมาได้ไง คบกันไวเนาะ หรือว่าแอบคบซ้อนก่อนเลิกกับฉัน
รู้ก็ดี ใครจะอยากคบกับผู้ชายที่ทำตัวเป็นเด็ก วันๆเอาแต่ทำงาน ฉันขอเตือนอะไรไว้หน่อยนะ ผู้หญิงเขาอยากคบกับคนที่มีอนาคต ถ้านางนั่นรู้ว่านายเป็นคนยังไง รับรองมันเลิกกับนายแน่
ขอบคุณนะที่เตือน แต่ผู้หญิงทุกคนเขาไม่ได้เห็นแก่เงินเหมือนเธอ เตือนตัวเองเถอะ ระวังสุดท้ายจะไม่มีใครเอา
ต้นหลิว
ชอนกิน ให้หมดเลยนะนาย
ทำอะไรของเธอเนี่ย
เอ้าที่รัก มาแล้วเหรอ
อะไรเนี่ย อ๋อ ที่แท้นายก็มีแฟนเป็นบ้านนอกขี้เลือนจริงๆด้วยอะ แต่ ฉันคุ้นๆหน้าเธอนะ วันก่อนฉันเอาขยะไปทิ้งหน้าหมู่บ้าน ฉันเห็นเธอนอนอยู่ตรงนั้นนี่ นี่ต้นหลิว หมดปัญญาจนเอาหมาขี้เรื้อนมาหลอกฉันแล้วเหรอ
โอ้โห พูดแล้วขึ้นพูดแล้วขึ้นเลย
ใจเย็น
ไม่ยงไม่เย็นแล้วคุณ นี่นางชะนีไฮโซเธอนี่มัน สวยแต่เปลือกแต่ข้างในเนี่ยปลอมมากเลยรู้ตัวบ้างปะ แอบคบซ้อนทำให้แฟนตัวเองเนี่ยต้องเสียใจ เลิกกับอีกคนมาคบกับคนที่รวยกว่า ถ้าเธอเจอคนที่รวยกว่านี้เนี่ยเธอคงไปกับเขาแล้วใช่ปะล่ะคนแบบเธอเนี่ยนะมันไม่รักใครจริงหรอกเธอมันรักแต่ตัวเอง
จริงเหรอซี เราเลิกกันเถอะ
ไม่จริงนะกัน อีนางขอทานมึง
อย่ามาแตะตัวแฟนฉัน ทำไมโกรธขนาดนั้นน่ะ ยอมรับความจริงไม่ได้เหรอที่ไข่มุกพูดมาทั้งหมดเนี่ยความจริงนะ
เออรักกันดีนะดูเหมาะสมกันนี่ ดอกฟ้ากับหมาขี้เรื้อนอ่ะ
อยากโดนหมากัดไหมล่ะ
พอได้แล้วคุณ เมามากแล้วเนี่ยกลับบ้านไป
ฉันไม่ได้เมาคุณ มันแผนฉันเองอะ เป็นไงฉันแสดงเก่งปะ
มืออาชีพเลยอะ
เฮ้ย ไม่น่าเชื่อเลยนะว่าบรรยากาศข้างบนเนี่ยจะดีขนาดนี้เลยอะ ฉันเคยอยู่แต่ข้างล่างนั่นแล้วก็เมาขึ้นมา
ขอบคุณนะที่ช่วยอะ เงินที่เหลือของเธอ
ขอบใจนะ
นี่เธอรู้อะไรไหม ตลอดชีวิตฉันอะ คบแต่ผู้หญิงที่ perfect มาตลอด
แล้ว
ฉัน อยากลองคบผู้หญิงที่ ธรรมดาธรรมดาดูบ้างอะ ฉันว่าฉันชอบเธอแล้วแหละ เป็นแฟนกันไหม
นี่นายรู้อะไรปะ ถึงฉันจะไม่ใช่ช่างเนี่ยแต่ถ้าใจใครพังก็รับซ่อมนะคะ เป็นค่ะที่รัก
กับเธอสักที แต่ในวันนี้ฉันต้องพูดไปแม้มันจะเป็นไง ขอเพียงให้เธอได้รู้ รักเธอทั้งหมดหัวใจ